สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ค่ะ ลิ้นกำลังสิพาน้องมิ้นไปนำหาเชนจังค่ะ เชนจังเสียไปไส ฮะ
มอง
น้องมิ้นมาหานี่
ขี่รถไปไสบ่
นำหาผัว ไปใส่เชนไปใส่
ขี่รถไปไสบ่ค่ะ
โอ้ยคือเฮ็ดจังสี่เนาะเชนจังคือเฮ็ดจังสี่เมียได้มานำหาฝนก็แห้งตกอยู่บาดเนี่ยเอา นี่ได้พาน้องมิ้นนำหาก่อนค่ะเดี๋ยวมาถามเมืองบ้านยังทุนก่อน เห็นอยู่บ่เห็นเชนจังอยู่บ่เดี๋ยวค่ะลิ้นจอดรถก่อน อ๋อค่ะ น้องมิ้นไหมโอ้ขี้ตมฝนตกค่ะ เดี๋ยวโอ้ยเห็นแต่รถ
หอนหอน
เห็นแต่รถ ยายหอย ยายหอย น้อย ทน เอานี่ไว้กันก็ได้ค่ะอันนี้ของไผ่นี่ เดี๋ยวค่ะเห็นแต่รถนะคะ เดี๋ยวอันเห็นทนอันเห็นอันเชนจังอยู่บ่ เชนจังเห็นอยู่บ่ อ้าวเราขี่มอไซค์มาไว้นี่ เดี๋ยวพี่สิเอามอไซค์เหมืออันนี้ไปก่อนเด้ออันนี้ของไผ่นี่ ได้ค่าว่านั่นยังต้องมาเมาดิ <laughs> ไปน้องมินเอารถมอไซค์ออกไปก่อน เห็นแต่เกิบค่ะเกิบไผ่นี่ <laughs> เกิบไผ่นี่น้องมิน
บ่หัวไปขายหรอก
เดี๋ยวกลับรถกันมินมาที่เนี่ยปะไปนำหา เชนจังจอดรถไว้นี่ค่ะแต่ว่าบ่รู้เจ้าตัวอยู่ไสแล้วลิ้นก็ไปนำเอามอเตอร์ไซค์ บ่รู้ว่ายังตอกหรือว่าไผเด้อครับนี่ สงสัยซีเมนต์ยังตอกเหรอเมื่อกี้นี่รองเท้าเราอยู่ไสล่ะเอาไว้แล้วติอาหารรองเท้าน้องมินเอาไว้นั่นมาเบิ่งเกน้ำมันค่ะบ่ได้เว้าโพดเด้ บ่ได้เว้าโพดเด้ยังตอกนี่ว่าจะมาฮอดเบิ่งน้ำมัน
บ่ได้จูง
ได้หาเงินไปเติม
บ่ได้จูงค่ะ
บ่เงิน <laughs> ไปนำหาสิพ่อบ่นะ
น้ำหาหัวน้ำมันรถหมด
เฮ้ยอยู่ใส่เนาะบัดเนี่ยเชนจังอ่ะสตาร์ทรถก่อน ถึงร้านค้าแล้วค่ะเติมน้ำมันแล้วนะคะมาดูซิเกจะขึ้นไหม นี่โอ้โหขึ้นแล้ว30 บาท <laughs> ไปค่ะไปต่อนะคะ อันนี้ตกกี่ตมใจไหม ทันละนะ ไปใส่มาเมียนำหาอยู่เนี่ย
โอ้ไปอันยามปลาครับ ยามปลา
โอ้โห
ได้อูหนึ่ง ได้อูหนึ่ง
เมียนำหาอยู่เชนจังนี่
ได้อูหนึ่งอยู่ไปเลือกเอา
โอ้ยสดๆเลยนะคะ
โอ้ยจะสีน้ำหาด้วยแต่อันออกจาก คนกันเมื่อกี้น้อยเดียว
น้ำหาอยู่น้ำหาอยู่ อ๋อได้อยู่ได้เลยได้พอ
เมื่อวานได้เยอะกว่านี้ได้ไปเรียนช่วงนี้แหละมายามกับพี่
อูหนึ่งครับ
เออ
ปูช่วงนี้แหละมันเยอะกว่านี้เมื่อวานอ่ะ
โอ้โห
ในอูนึงยูโนเชนเนาะ
อุตส่าห์ว่าสิมาถ่ายคลิปน้ำบ่ทันนั่นไปเอารถ ยังตักเอารถไปเมาไว้แต่มื้อเช้าพุ่นเด้
โอ้
ไปขี่รถอัน เกียงไปอันน้ำหารถโอ้ยค่ะฝนตกลิ้นค่ะ หนุ่มสาวมาจอดดักรอนะเม่นจัดการด้วย
ไปว่าได้หรอกครับ
อันได้อยู่แม่หมวย เมื่อวานนี่ได้หลายอยู่มื้อนี้หักบ่หลายปานใด
ยังบ่ลงมั้งเมื่อวานนี่พี่ปูใส่ไว้ตอน
แล้วมันเป็นย่างปลาลง
10 โมง11 โมงนะก็มาเอาช่วงเนี้ย 3-4 โมงเย็นเนี่ย
อ๋อมันมือแรกมั้งมันเป็นหยังก็แม่หมวย
วันแรก
มันบ่เป็นทันย่ามปลาลงน้ำมันไหลซื้อมันเลยลงไปเล่นไปสำแนวเล่นขึ้นเล่นลง
อ๋อ
จังหน่อยพุ่น
อืม
เดือน
ช่วงเกี่ยวเขาแน่เนาะ
9เดือน 10 พุ่นมันจะเป็นย่ามปลาลง
ก็ไม่รู้ครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยไล่กันมาก็ไม่ปู
เออ แล้วไปเลือกหู
จ้าแม่หมวยได้กินบ่ล่ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาให้เด้อเชียนจังอันเอาให้เราเอาไปก่อน
บ่มีแล้วแม่โอ้คือกันไปเข็งหน่อย
อายุ
ได้หลายอยู่ค่ะได้หลายอยู่ค่ะป้าเฮาไปเลือกอยู่บ้านเฮาป้า
ไปเรื่องเอา ไป ฝนตกแล้วไปเรื่อง
ฝนลงเม็ดฝนลงเม็ด
ถามเพิ่น
ถามน้อย
เจ๊เลี้ยนเจ้าเลือกซอยบอกโอ้ยเพิ่นบ่หนีจากผมเพิ่นน่ะ
อ้าวเอาเรามาเมื่อเช้าเราได้บ่
หมอเรามาเมื่อเช้า
เราได้อยู่บ่แม่หมวย
ได้จัดเธอก็ได้อยู่แต่พออามคนนี้เราได้หลายไปเข็งหน่อย
โอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันเอาไปขายแท้ๆไปซื้อเรา
พี่ปูว่า ผมเอาไปขายแท้พ่อหอดแม่ดอกเพิ่นทำทาบอกผมมาเดี๋ยวปลาไปแม่ที่แท้ไปนั่งกินเหล้า
เออ
บ่หอดแม่ดอกผมส่ง
ปลาบ่หอดแมว
ไปค่ะป้าน้องมินไปจัดการเคียงกับเชนจังน้ำหากันอยู่บ่เห็นน่ะนะ
เสียข้าวเดียวอะไร
สุดท้ายก็เจอแล้วนะคะเจอเชนจังแล้วนะคะน้ำหาขี้แล้วหาตั้งโดน
ไว้เสียข้าวเดียวก็บ่ได้
เอ้ยแท้ๆไปยามลี่ยามตรงเสียปูแล้วแฮงบ่อยู่โอ้ปลาคอไง
ไปรับยามดีประกอบ
เออปลาคอน้อยเอาโหอ่ะ มาที่นี่ก็มาเลือกซอยกันนะคะ บอกให้เอาในอันนี้ไปเราบ่เอาเดี๋ยวเราอยากได้สดๆเอาไปฝากแม่ยาบ่น้องมินเอาไปฝากแม่เฒ่า นะไปกระปูน้ำ ปลาสดๆเลยค่ะนี่ตัวงามๆเนาะ
นี่จะตัวงามมึง
เอาต้องเอาขี้เหนียวออกก่อน
เอาออกแนวเลย
เอาสาวออกทั้งๆก่อนนั่นแหละ
โอ้
สาวทั้งๆออกก่อนนั่นน่ะ
โอ้จังซี่นะมันก็ถือปลา
เออปลาเขาค่อยเลือกเอาแต่ว่าอันนั้นน่ะนะ เลือกเอารถ
เนี่ยก็แบบ
ไม่ใช่เลือกซอยแต่สิเอาเนี่ยมาเลือกซอยนะคะน้องมินเลือกซอย เมื่อกี้นี่ขี่รถไปอันฝนลงเม็ดค่ะฝนตก3 วันแล้วนะคะ เช่นจังเห็นในคลิปบ่
เห็นในคลิปครับ
เห็นในคลิปก็เลย <laughs> อยากมาเอา
คิดอยาก คิดอยากวันนี้
แต่แซ่บเด้อแต่ว่า
แม่น
แต่มันเผ็ดๆจากน้อยเนี่ยสิแซ่บใส่อันหอมใส่อันผักชีลาวน้ำก็แซ่บเด้พี่ว่า
จะมีบักเขือคืนโอ้สุดยอดเลย
ใส่บะเขือแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เขาหมกอ่ะเหรอ
บ่เฮาก็อู้บาดเฮาก็มา ฝานมะเขือใส่ต่างหากกินต่างหาก
อ๋อกินกับ
ตะไคร้กับมะเขือกินกับ มันสิแซ่บอีกแบบหนึ่ง
เนี่ยค่ะ
ไปกินไหม
ดิ้นเดียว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 อยู่
เห็นแต่เขาหยุมใส่ตำบักหุ่งนะเนี่ย
แม่น ตะกี้กินอยู่เด้แต่ว่า
<laughs>
ตะกี้นะกินอยู่แต่นี่บ่กล้า บ่กล้าปานใด
บ่คือแต่กี้เนาะ
แม่น ย้านอยู่
ผู้เฒ่าโอ้ยุ่มจะตำหุ่งอยู่เลยนี่
เผาไฟ
อ๋อก็อีหลีติล่ะ
เอาอีหลีเด้อตะแกน้องมิ้นปู
จับบ้านลงใส่ตำบักหุ่ง
น้อยปูน้อยน้ำตะกี้ ดีนะอันซุมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปไปอีกจัก10 ปีพวกเจ้ามาเบิ่งเด้อว่าถ่ายคลิปคู่กัน ตอนยังบ่ทันได้ฮ้ายกันมาใดนะ <laughs> ตอนยังบ่ทันได้ฮ้ายกันมาใดนะอีก10 ปีย้านใกล้กันบ่ได้อยู่ <laughs> แม่นบ่มิ้นเออ
เป็นหมากับแมวอะค่ะบ่ถึง
อ้าวจังซั่นแหล้วอยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวก็ยังเริ่มมีปากเสียงกันแล้ว
ตอนนี้ว่าเริ่มมีแน่แล้วเนาะ
เริ่มมีแน่แล้ว
อยู่นำกันตลอดตั้ง24 ชั่วโมงกับแนวนั้นล่ะสนิทกัน
แม่นตัวเนี่ยที่เขาบอกที่พัฒนาเนี่ยอย่ามาบอกใครเลย เอาไปเสื่องโลดเพิ่นมา
เอ๊ะก็เอาไปส่ง
เอาไปเสื่องนั่นนะเนาะเพิ่นดันจิ้มฟันเนาะก็ได้ว่าอันจิ้มฟันแทนที่จะเอาถิ่มแน่จิ้มแล้วก็เอาถิ่มหม่องนี้โลดเนาะจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวข่อยจะเอาไปเสื่องอยู่เอาไปเสื่องโลดเพิ่นว่า
เอาไปเสี่ยงรถ <laughs>
แทนที่สิพัฒนาแน่เขาบอกแทนที่ว่าเออเดี๋ยวข่อยจะเอาไปถิ่มดอกเอาไปเสื่องโลดเพิ่นว่า
เอาไปเสี่ยงด้วยบ่ติเออ
ยังมาบอกใส่เขาอีก
<laughs> ป้ามุกไปใส่นี่ป้ามุก
สงสัยนอนยังไม่ตื่นนะ
ป้ามุกอากาศดีนอนยังไม่ตื่นนะสันวะ นอนยังบ่ตื่นนะคะโอ้บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้บ่าย 3เนาะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3
ไล่สาม
แต่ว่า เบิ่ง หลังบ้านรินนะคะ โอ้ยยังเขียวขจีแล้วเราไม่รู้ว่าอากาศตอนนี้กี่โมง เดี๋ยวรินเลือกไส้เพิ่นกันค่ะ ไส้เชนกันไส้น้องหมิ่นกัน
ปีน
พี่จ้าไปเอามาอีก
ไหนพี่ผมปีนรั้วโรงเรียนเป็นหลักโรงเรียน
ก็นั่นแหละก็ไปปีนนั่นแหละมันหน่อยโพดกินตั้งหลายคนดูพี่จ้าไปเอานี้มานี่
ครับก็ปั่นนึงอยู่ เดียว โอ้
ขามน้อยตำใส่กระปูครับ
โอ้ว่ามันเอามาหลาย
เอามาหน่อยโพดไปเอาอีก
โอ้ยหลายอยู่เนี่ย
โอ้โหไปเอาถุงเสือ
เพื่อดัง
ให้ปีนหัวโรงเรียนเป็นหลัก
เพื่อดังแบบเด็กหน่อยนะเอาใส่แนว
น้อยโพดพี่โจ้ไปเอามาอีกรอบนึงเลยนี่
ใช่เหรอพี่ลิน
น้อย
โอ้น้อยน้อยน้อย
กินผู้เดียวตัวเนี่ย
โอ้ไปเช็ดปีไก่เขาตำนิดเดียวยังกินบ่เบิดอยู่
โอ้ยมันบักตันมันมะขามมันใหญ่
รู้หรือเปล่าคนนี้เขากำลังอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะไปเอามาให้ใหม่
พี่โจ้ไปเอามาอีกเลย
เอามันอีก
เราจะไปจะเลือกอันนี้รอ
ว่ามันเอามาหลายแต่มันกำยุบเลย
<laughs> ไปเอาไม่เอาถุงมาน่ะถุง
เย็นเขาปีนหัวให้ตัวหูว่าปีนหัวโรงเรียนเอา
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โรงเรียนมันเป็นหยังของโรงเรียน
พี่โจ้นั่นถุงนั่น
ไหนพี่ลิน
ห้องวัดเยอะอ่ะ
เอาถุงมาใหม่เดี๋ยวรอพี่โจ้โหว่าจะตำบักขามน้อยกิน
เดี๋ยวตามให้พ่อนะ เดี๋ยวจะไปปีนดีๆมาละ
โอ้พี่ลินก็สิทากินน้ำ
บักขามน้อย ถ้ากินน้ำอยู่ เพราะว่าแน่นท้องช่วงนี้นะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังทั้งโควิดทั้งฝนตกมิได้กินแล้วก็นอน ตำใส่กัน
ซอยกระปูลงกัน
เหิบเอากระปูลงแล้วนะคะนี่นะคะ
ทำไม
เอามา
นี่แหละ
น้องมินเอามา
ปลาใส่ลอง
ปลาที่ทำมาสิคะ
เฮ้ยสุดยอดเลยเด้
นะคะ เลือกต่อกันค่ะเลือกต่อ
เอามาข้าวเดียวกี่เน่าหรอวะ <laughs> ยังดิ้นอยู่เมื่อกี้